อรุณสวัสดิ์เช้าอาทิตย์ครับเพื่อนๆครับ พบกับ Sunday Coffee นะครับ คลิปที่มีสาระบ้าง ไม่มีสาระบ้าง แต่จะหนักทางไม่มีสาระเสียมากกว่า วันก่อนนะครับ ปล่อยคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครยังไม่ได้ดูย้อนกลับไปดูได้นะครับ กับการจัดไฟในสตูดิโอและการตั้งค่ากล้องสำหรับคนที่ชอบทำคอนเทนต์นะครับ ลง YouTube หรือว่าสื่อออนไลน์ต่างๆนะด้วย Samsung Galaxy S 21 Ultra นะซึ่งทำให้ดูแล้วจัดไฟออกมาแล้วถ่ายคลิปเนี่ยนั่งคุยในสตูดิโอนะครับ จัดไฟแบบนั้นแบบนี้นั้นแล้วออกมาเป็นอย่างไรบ้างต้องตั้งค่าอะไรบ้างนะครับรวมถึงโปรโมทด้วยว่าเราจะต้องปรับตรงไหนเพื่อจะได้ให้ภาพที่ออกมาแล้ว มันได้สุขุมนุ่มลึก หรือว่าปรับเปลี่ยนเป็นใช้งานตามสไตล์ของท่านได้นะฮะ และในคลิปนั้นเองเราก็เปิดหัวจั่วไว้ว่า เฮ้ยเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำรีวิวนะครับ กับการใช้งานไมค์นอกนะครับ กับ S21 Ultra แล้วก็เป็นที่มาของ Sunday Coffee วันนี้นะครับ ที่เราจั่วหัวไว้เรียบร้อยแล้วว่า boya BY-DM100 นะครับ กับ S21 Ultra ซึ่งตัวนี้นะครับผมซื้อมาจากShopee นะครับบอกแล้ว Shopee แต่ Shopee น่าจะมีหลายร้านมากๆนะครับ เริ่มตั้งแต่เดี๋ยวนะ 900 ตัวที่ผมกดมาเนี่ย จากร้าน Broad Sky นะครับ ร้านนี้น่ารักมากๆ ตอบคำถามไว แล้วก็มีปัญหาก็ดูแลเป็นอย่างดีนะครับ ตัวนี้ 900 กว่าบาท ในขณะที่มีถึงประมาณ 1,100 1,060 บาท 1,070 บาท อยู่ประมาณนี้ เรียกว่าเป็นไมค์ shotgun ที่น่าสนใจไม่น้อยนะครับ ที่เป็น USB Type C สามารถเสียบตูดแล้วใช้งานได้ทันทีเขาว่าอย่างนั้นนะครับ ของมาถึงมือเราก็จัดการไปลองกันเลยนะครับ boya BY-DM100 นะฮะ สั่งจาก Shopee มาก็ใส่เข้าไปพับ ก็จะเป็นเสียงซ่าๆอย่างที่เห็นนะครับ ก็เรียกว่าตัวนี้ ใช้ไม่ได้นะครับ จบไป 1 ตัวนะครับ ก็เอวังดังชะนี้เลยนะครับ ก็เสียดายนะครับกับไมค์โบย่าที่ราคาดีมากๆนะครับผมซื้อมาเนี่ย900 กว่าบาทเอง ปังครับปังปินาศนะครับ คือ ต้องใช้คำว่า ใช้งานไม่ได้เลยนะครับ คือเสียงจะ ซ่าตลอดเวลาก็เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ ต้องสารภาพก่อนว่าไอผมเนี่ยก็ไม่ได้ต่อไมค์นอกให้กับ Android ที่เป็น Type C มานาน นี่จะเป็นตัวแรกที่จะมาทดสอบกันก็เฮ้ย fail เลยเว้ยเฮ้ยทำไมมันต่อไม่ได้ก็ไป Google มา Google มา บางคนบอกว่าให้ลองใช้แอปชื่อ Open Camera ในการใช้งาน เรียกว่าคลิปนี้สรุปแล้วนะครับ เป็นคลิปที่ออกมาเตือนภัยครับว่าใครที่กำลังมองหา microphone นะครับ เป็น USB Type C เพื่อเสียบกับ S21 ของคุณเพื่อมาสร้างคอนเทนต์เป็นบล็อกเกอร์นั้นเปิดใช้งานไม่ได้นะครับ วันนี้อนาคตถ้าเกิด Boya เกิดอัปเดตเฟิร์มแวร์หรือเปล่าหรืออะไรไม่รู้อะไรเวอร์ถ้ามันทำงานได้เมื่อไหร่ก็ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ หรือว่า message มาบอกได้ว่า เฮ้ยทำงานได้แล้วนะ เอามาลองใหม่ ก็ยินดีที่จะลองให้ใหม่ครับกับ Boya ซึ่งเป็นราคาที่ดูดีมากๆ แต่น่าเสียดายที่มันใช้งานไม่ได้นะครับ แต่ผมก็โชคดีเป็น 2 เท่าเพราะว่าก็ติดต่อทางร้านไปนะครับ ทางร้านดูแลดีมากให้ผมส่งของกลับไป test ว่าเป็นที่มือถือผมมันไม่ support หรือว่ามันเป็นที่ตัว microphone มันเสีย ก็ส่งกลับไปร้านเขา test ให้ใช้กับ Oppo Reno 5 ใช้งานได้ปกติดีมากๆนะครับ ทางร้านก็คอมเมนต์แจ้งว่าตัวนี้นะครับกับ Samsung เนี่ยใช้งานไม่ค่อยได้เท่าไหร่ มีปัญหาบ่อยครับ ก็ทางร้านก็น่ารักมากๆ ก็ทำเรื่องคืนเงินให้นะครับ ตบมือครับรออะไรร้านดีๆแบบนี้นะครับ ก็ได้ออกมาโปรโมทให้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดใครมองหาอุปกรณ์อะไรพวกนี้ลองดูที่ร้านนี้ครับ ราคาไม่แพงบริการดีนะฮะ และพอโบย่าใช้งานไม่ได้นะครับ ก็ยังไม่ละความพยายามครับ ไปคว้าหางหนูตัวเดิมนะครับ นี่ครับที่ต่อ USB Type จาก 3.5 นะครับ TRS นะครับ ไปเป็นUSB Type C นะครับ มาลองเสียบใช้งานดูพาม ขึ้นทันทีครับว่า USB connector ไอตัวเนี้ย not support นะครับ ก็เรียกว่าใช้งานไม่ได้ โอ้ my god ไม่เป็นไรครับ มันจะมีอีกยี่ห้อที่เราใช้ประจำคือ Saramonic นะครับ ซึ่งจะมี Saramonic 2 รุ่นคือ Smart Mic UC กับ Smart Mic Plus UC ที่เป็น USB Type C จัดการนะครับ กดสั่งเลย จริงๆแล้วกดสั่งแต่วันจันทร์ กดสั่งก่อนโบย่าอีกนะ กดสั่งผ่าน Shopee ไปซื้อนี่เลยครับ Shop Saramonic _Thailand กดวันจันทร์พัวกดเย็นๆนะ4 โมงไม่ว่ากันพฤหัสเช้าครับ ยังขึ้นสถานะว่ายังไม่ได้ส่งฮะ ก็เลยข้อความไปถามว่าของพร้อมส่งหรือยัง ไม่มีใครตอบเว้ยผ่านไปเป็นชั่วโมงชั่วโมงก็เลย กดยกเลิกเสียเลย จากนั้นก็เลยเข้าไปที่เพจนะครับ Facebook Fanpage ของ Saramonic Thailand ก็เข้าไปแชทสอบถามพนักงานพนักงานก็น่ารักนะก็ตอบใช่ขอโทษจริงๆนะคะที่แบบ ทางร้านบริการไม่ดีแล้วก็ขออภัยนู่นนั่นนี่แล้วก็แนะนำว่าสามารถสั่งผ่านช่องทางนี้ได้เลยค่ะ ข้อดีคือยอดซื้อขั้นต่ำ500 บาทนี้เขาส่งเคอรี่ให้ฟรีแฮะ หลังจากนั้นก็สอบถามพนักงานนะครับว่าไอ้เจ้า Smart Mic กับ Smart Mic Plus 2 ตัวนี้นั้นมันรองรับการใช้งานกับ S21 Ultra หรือเปล่านะครับ ก็พนักงานก็บอกว่า โดยมากนั้น USB-C อาจจะรองรับเกือบทั้งหมด แต่ถ้าเกิดลูกค้าไม่มั่นใจนะครับ สามารถมาลองสินค้าก่อนซื้อได้ก็ อยากกันนั้นเลยครับ ไปลองกัน ถึงแล้วครับกับร้าน Saramonic Thailand นะครับ ชั้น 5 มาบุญครองโซน B นะฮะ จริงๆเขามีหลายที่มากๆเลยแต่ว่า ตรงนี้สนุกสุดแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเสร็จแล้วเดินดูมือถือข้างล่างต่อนะครับ ก็ พี่หรือน้อง พี่แล้วกัน
ก็ได้ค่ะ
<laughs> น้องก็ได้ เอามาให้ลองนะครับ ทั้ง 2 ตัวกับ Saramonic Smart Mic Plus นะครับ เป็นตัวที่ใหญ่กว่ากับ Smart Mic UC ที่เป็นตัวที่เล็กกว่านะครับ ฟีเจอร์แตกต่างกันที่มันสามารถพับได้นะครับ 2 ด้าน ซึ่งผมใช้ตัวเนี้ยกับกล้อง โซนี่อยู่นะครับ เป็นตัวที่เป็น TRS ด้านล่าง เรามาลองถึงเวลานะ Moment of Truth นะครับว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับเพราะโบย่าเราพังพินาศไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ ฮึบ เสียบแล้วนะครับ ไม่ได้ขึ้นเตือนนะครับว่าไม่รองรับนะครับหนึ่งตัวผ่านไป ตัวนี้นะครับ Smart Mic Plus เสียบเข้าไปครับ หน้าจอแสดงผลปกติไว้ให้อ๋อแล้วก็ลืมบอกนะครับว่าช่องนี้นะครับไม่ได้สปอนเซอร์นะครับด้วย Saramonic แต่อย่างใดนะครับหรือว่าคลิปนี้ก็ไม่ได้รับสปอนเซอร์นะครับแต่อย่างใดนะครับเราจ่ายเองเต็มๆทุกบาททุกสตางค์ เรียบร้อยนะครับกับภารกิจนะครับตามล่าหาไมค์ซึ่งจริงๆคลิปนี้เนี่ยต้องการจะออกรีวิว Boya แต่มันไปตกม้าตายตรงที่ว่ามันใช้งานไม่ได้นะครับน่าเสียดายมากๆอย่างที่บอกไปแล้วตอนต้นคลิปแล้วก็หลังจากพยายามหาจนได้นั้นสรุปได้ Saramonic มานะครับส่วนผลงานจะเป็นอย่างไรบ้างโปรดติดตามตอนต่อไปกับรีวิวไมค์เต็มๆนะครับคำถามแรกไม่ใช่ว่าไมค์มันดีหรือไม่นะครับคำถามแรกคือคุณต้องการใช้ไมค์กับ S21 Ultra หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะลองให้ดูกันในคลิปหน้านะครับจากนั้นค่อยมาคุยกันว่า Saramonic นั้นบน S21 Ultra ให้ผลงานเป็นอย่างไรตอบโจทย์ใครอย่างไรบ้างนะครับวันนี้ผมพี่อาร์ตลาไปก่อนครับขอให้มีความสุขกับวันอาทิตย์นะครับถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์นะครับถ้าจากกรุณาก็กด Subscribe นะครับเพื่อช่องเราเติบโตนะครับตอนนี้ 89,000 กว่า Subscriber แล้วนะครับหลังจากช่องเราเปิดมาอย่างยาวนานแต่สตาร์เราอาจจะไม่ได้เรียกแขกมากนะอาจจะเลย ไม่แสนสักทีนะ ไม่เป็นไรครับขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกกับวันอาทิตย์นะครับมีความสุขกับครอบครัวมีความสุขกับคนที่คุณรักและมีความสุขกับเทคโนโลยีและแกดเจิตของคุณครับสวัสดี บาย